วันนี้พามาเปลี่ยนไส้กรองของเครื่องกรองอากาศในรถกันนะคะ atmosphereDrive นั่นเอง สัญลักษณ์นะคะ ถ้าขึ้นแบบนี้เป็นสีแดงแบบนี้จุดเล็กๆนี้นะคะ สีแดงนี้ แสดงว่าแผ่นกรองหมดอายุแล้ว ซึ่งจะใช้งานได้ทั้งหมด สามร้อยห้าสิบ ชั่วโมง ใช้วิธีการกดเปิดตรงบริเวณนี้นะคะ เปิดฝามาก่อน จะเห็นลูกศร แล้วเราก็จะเปิดออกมา เปิดได้ไหม โอ้ดูสภาพนะคะ อันนี้คือเปิดออกมาแล้วนะ แล้วเราก็สามารถที่จะดึงแผ่นกรองเก่านะคะ ออกมาเลย ดันขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วก็สามารถถอดออกได้ พอถอดออกปุ๊บ เขาจะ safety ให้เรามากๆเลยนะคะ เครื่องก็จะหยุดทำงาน แม้เราจะสตาร์ทรถอยู่นะคะ เรายังไม่ได้ถอดปลั๊กเลยนะ ก็สามารถที่จะทำความสะอาด ตรงนี้เขาเป็นระบบที่ปลอดภัยมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็จะใส่แผ่นใหม่เข้าไป อันนี้คือแผ่นใหม่เห็นไหมคะ ใหม่กิ๊กเลย อันนี้คือแผ่นเก่า อ่า อันนี้คือทางลมเข้านะคะ จะมีฝุ่นติดอยู่ แต่ทางลมออกนะคะ ตรงเนี้ยเขาจะไม่มีฝุ่นเลยนะคะ ต่อให้เราลูบๆดูก็จะไม่มีฝุ่น เพราะว่าพวกฝุ่นพวกเชื้อโรคต่างๆ จะอยู่ข้างในนี้หมดแล้วเนาะ ก็ตอนออกมาเนี่ยก็จะไม่มีอะไรเลยค่ะ แสดงว่าเราจะปลอดภัยมากๆนั่นเอง อันนี้อันใหม่นะ เห็นเปล่า อันนี้อันเก่าเห็นไหมคะ ซ้ายมืออันเก่า อันนี้อันใหม่นะ นะคะ พอเราใส่ปุ๊บเข้าไปเนี่ย เขาก็จะเขียว ปุ่มเนี้ยก็คือปุ่มเขียว อันนี้สตาร์ทแล้วนะคะ แล้วเราก็ใส่อันนี้เข้าไป ใส่แผ่นเข้าไป แล้วก็ปิด ตอนเปิดก็คือตรงนี้จะเห็นสี จะเห็นสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ ให้เรากดตรงนี้ค่ะ แล้วฝาเขาก็จะเด้งออกมาให้เรานะคะ นี่เลย อันนี้ที่เห็นแดงๆนี่คือกำลังดูดฝุ่นดูดอะไรต่างๆนะคะ ดูดฝุ่นดูดควันรถนะคะ เข้ามาเขาก็จะแดงทำงานนะ ถ้าเกิดเขาดูดไปจนทำความสะอาดเสร็จหมดแล้วเนี่ย ก็ตรงนี้ก็จะเป็นสีส้มๆ แล้วสะอาดสุดก็คือเป็นสีเขียวนั่นเองนะคะ ก็จะค่อยๆออกมา ก็จะปล่อยอากาศที่บำบัดแล้ว อากาศที่กรองแล้ว ออกมาให้เราภายในห้องเครื่อง เพราะฉะนั้นถ้าเรามีอยู่ในรถแบบนี้นะคะ ขับรถทางไกลเราก็จะไม่ค่อยง่วงเหงาหานอนนั่นเอง แล้วก็จะกรองฝุ่นกรองเชื้อโรคได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า ไมครอนนะคะ ละเอียดยิบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นกัน พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ชิวๆมากๆค่ะ